ตัดผมแล้วแล้วได้อพี่น้องเอ้ย ที่ไปท้ายบัตรได้บัดนี้ นะครับ แต่ว่า ก่อนที่จะไปถ่ายบัตรเนี่ยผมต้องเปลี่ยนเสื้อก่อน นะผมจะใส่เสื้อคอปกนะ เอฟ ซี เพื่อที่จะไปถ่ายบัตรเนาะ เดี๋ยว เอาเสื้อมาอยู่นะ เอฟ ซี นี่เสื้อคอปกพี่น้อง เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูก่อนนะฮะ ก็เรียบร้อยนะ เอฟ ซี เปลี่ยนเสื้อคอปก เดี๋ยวไปถ่ายบัตรประชาชนนะ มันดูสุภาพหน่อยนะเสื้อแบบนี้นะท่านผู้ชม อืม คืออยู่แหละพี่น้อง อืม อืมดูเหมือนผู้เป็นคนพี่น้องเอ้ย
เกลือเงาะเกลือเงาะไอ้เอ้ย
ไปเดี๋ยวไปถ่ายบัตรนะพี่น้องเอ้ย
ไอ้เกลือเงาะ
นะครับ ถ่ายบัตรประชาชนก่อนนะครับ เอฟ ซี แล้วก็เตรียมไปทำพาสปอร์ตเนาะ เดี๋ยวในบัตรประชาชนกับพาสปอร์ตผมจะใส่เสื้อตัวเดียวกันนี้ไปทำเลยนะ เอฟ ซี มันจะได้ดูแล้วน่าเชื่อถือ นะครับเวลาไปทำแล้วดูเออบัตรประชาชนกับพาสปอร์ตตรงกันอะไรเงี้ยถ้าผ่านง่าย เอฟ ซี เผื่อไว้ นะโอเคครับผม เดี๋ยว ขอเข้าไปที่อำเภอไปถ่ายบัตรใหม่ก่อนพี่น้อง ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ